เฮ้ยผมฟังตั้งแต่แรกตรงนั้นอะอะไรวะเรื่องอะไรวะไม่รู้
เรื่องอะไรวะ เดี๋ยวกูนึกเรื่องก่อน
วันเดียวนะเนี่ย
เออ
กี่วันวะ
ไม่ใช่ขับในตอนนั้นก่อนตอนแรกขับตอนนั้นก่อน
ที่เราไปยืมขอตังค์กัน
เออจำได้แล้ว
โอ้ขำตายเลย
เหี้ยโอ้ย
เต้น
เจ็บหลัง
เต้นแทบตายตังค์ไม่สักบาท
ไอ้ไอ้แจ๊บมันได้ทองบ่อยไปบอกวะ
มึงได้
ได้อะไรงานล่าสุดไอ้แจ๊บก็ได้
ปีใหม่
ปีใหม่ได้ปะ
ได้พี่ออกงานล่าสุดเลยพี่มันก็ได้
จริง
ผมไม่ได้ได้ทอง
ไอ้แจ๊บไอ้แจ๊บยืนเบียดกว่าคนไวเลยโอ้ยสองร้อยเลยไม่ได้สักบาทเลย
พี่ยืนมาไม่ไม่ค่อยเต้นได้ตังค์
เฮ้ยผมได้มาสองร้อยให้มา
ไม่ได้ไอ้แจ๊บเต้นจะตายไม่ได้สักบาทเลย
คนไม่ค่อยเต้นได้ตังค์
ไม่มาเลย
ตอนนั้นยังไม่ได้ทองไงพี่มันเลยต้องเต้นเอาเงินหน่อย
ได้
พอได้ทองแล้วเลิกเต้นเลยอะ
ของภาวาภาวาพี่ปุ้ยแจกปุ้ยแจกไม่ได้สักบาทนึงเต้นแม่งเกือบตายอ่ะโอ้ย
คุณแม็กก็ยืนแจกแจกไม่ได้สักบาท
คุณแม็กไม่มาหาผู้ชายเลยให้แต่ผู้หญิง
ชีวิต